ใครจะทราบบ้างว่า ตรงจุดนี้จะมีประวัติพระธาตุพนมนะครับ พระธาตุพนมเป็นพระสถูปเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตั้งอยู่ณ วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารพระอารามหลวง เป็นปูชนียสถานสำคัญที่พุทธศาสนิกชน เคารพบูชามาแต่ครั้งอาณาจักรศรีโคตรบูรณ์และเป็นศูนย์รวมจิตใจของ พุทธศาสนิกชนชาวไทยและชาวลาวทั้งสองฝั่งแม่น้ำโขงตลอดมา หลายยุคหลายสมัย นะดังมีกล่าวไว้ในตำนานอุรังคธาตุโดยพิสดาร และมีการบูรณะปฏิสังขรณ์หลายครั้งครั้งสุดท้ายระหว่างพุทธศักราช 2483 ถึง 2484 กรมศิลปากรได้บูรณะเสริมยอดพระธาตุให้สูงอีก 10 เมตรจากของเดิม 43 เมตร อันนี้ เป็นโดยย่อนะครับโดยย่อที่ผม ใครจะทราบว่าตรงนี้มี ประวัติพระธาตุพนมอยู่ตรงนี้นะครับผมมาเป็น10 ครั้งแล้ว หลายสิบครั้ง อาจจะนับจำนวน มากมายอาจจะเป็น ผมไม่อยากบอกว่าอาจจะมาเป็นร้อย หลักร้อยหรือว่าแต่พูดง่ายๆว่ามาเป็นหลักสิบครั้งแล้วแน่นอนนะครับก็เพิ่งจะทราบว่ามีประวัติพระธาตุพนมอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรง นี้นะฮะ ด้านทิศตะวันออกนี่นะครับ ก็ เห็นไหมครับ ท่านผู้ชมครับ นี่ครับทิศตะวันออกนะครับ นะ ผมอยากให้ท่านมาอ่านด้วยตัวท่านเองเกี่ยวกับประวัติพระธาตุพนม นะครับที่นี่นะครับ มีพระพุทธรูปหันหน้าออกไปทางด้านทิศตะวันออกไปทางฝั่งแม่น้ำโขง นะฮะ ฝั่งนี้ทิศตะวันออกไปทางฝั่งแม่น้ำโขง ออกไปอีกประมาณสักไม่เกิน 400-500 เมตรก็จะถึงแม่น้ำโขงแล้วครับ ถ้าท่าน เดินไปตรงนี้นะตรงๆนะ จากหน้าวัดพระธาตุพนมไปตรงนี้นะ ก็จะไปริมฝั่งแม่น้ำโขง นะครับจะเห็น ทางฝั่งลาวด้วยแหละนะครับ เจอกันใหม่ครับทุกท่านครับสวัสดีครับ